ร้านนี้เป็นภาพจำที่ใครมาสุราษฎร์เป็นต้องลอง เป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวทะเลสดชามใหญ่ให้เยอะแบบเบิ่มๆ มาแล้วจ้า ขับรถตรงมาที่ถนนในลึกซอยศรีเกษม 8 เลี้ยวเข้าไปสุดซอยก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวป้าทิ้งสุราษฎร์ธานี ด้านในมีที่จอดรถเยอะมากค่ะทุกคน ร้านนี้สายก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดไม่ควรพลาด ใจกลางเมืองสุราษฎร์พลาดไม่ได้ เพราะนี่เป็นหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของสุราษฎร์ธานี บรรยากาศก็ดีมากค่ะ ติดริมแม่น้ำด้วย ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเลย จริง ๆ ร้านนี้เขาเปิดมากว่า 12 ปีแล้วค่ะ ของทะเลก็ส่งตรงมาจากดอนสัก และเป็นร้านที่เซเลบคนดังแวะมาเช็คอินเยอะมาก รอไม่นานก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแล้ว มีให้เลือกเออานเม็ด ทั้งเมนูข้าวเมนูก๋วยเตี๋ยว ประเดิมกันด้วยเมนูขึ้นชื่อกับมาม่าป้าทิ้งหม้อนี้ 399 ได้กั้งตัวยาวๆมา 4 ตัว กุ้งจัดเต็มไซส์จัมโบ้ 5 ตัว กระดูกหมูชิ้นเบ้อเร่อ หมูเด้ง ปลาหมึก และไข่ลาวาเยิ้มๆ เสิร์ฟมาหม้อเท่าเถน ทานได้ประมาณ 2-3 คนเลยค่ะ แล้วว่าเด็ดนิโมซู หรือใครชอบเมนูเตี๋ยวซีฟู้ดจัดชามนี้ตามฟ้าเลยจ้า กับก๋วยเตี๋ยวจัดหนักทะเลรวม 160 ส่วนถ้วยนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูทะเลเกี๊ยวปลา 165 แล้วจานต่อไปเลอค่ามากค่ะทุกคน กับเมนูข้าวไม่มีชื่อ ใช่ค่ะ นี่คือชื่อจานนี้จริงๆ เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับผัดกะเพราไข่หมึกเด้งๆ ฟีลเหมือนกับที่เราเคยกินตอนเด็กๆ เป็นข้าวคลุกทะเลน้ำจิ้มซีฟู้ด จานนี้ 240 นะคะ ข้าวกะเพราจัดหนักก็ 240 มีทุกอย่างเลย ทั้งไข่หมึก หอยเชลล์ หมึก กุ้ง กั้ง แล้วก็ไข่ปู เอาใจสายรักทะเลซีฟู้ดในรูปแบบผัดกะเพรา หรือใครจะเอากั้งทอดกระเทียมราดข้าวเขาก็จัดให้ได้ จานนี้ 120 บาท แล้วยังไม่พอมาต่อกันด้วยข้าวไข่ข้นกรรเชียง ที่ให้กรรเชียงมาแบบชิ้นเบิ่มๆ 260 บาท กินไปคำเบิ่มๆ ต้องขอเบิ้ลแน่นอนกับหมึกไข่ทอด 260 ปิดท้ายด้วยยำไข่ปูเมนูตัดเลี่ยน 250 ใครมาสุราษฎร์หรือกำลังหาร้านก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ด ฟ้าแนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดที่รสชาติแซ่บครบเครื่องเครื่องแน่น เป็นร้านที่ฟ้ากินมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังตามมากิน กับที่นี่เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าทิ้งสุราษฎร์ธานี